สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่องพยาบาลตั้งโอเช่นเคยนะคะเดี๋ยววันนี้โอจะพามาดูบ้านอีกหนึ่งหลังที่คุณพ่อสร้างนะคะ หลังจากที่โอห่างหายจากการลงคลิปรีวิวบ้านพ่อแบบนานมากนะคะ ที่จริงโอก็ถ่ายไว้หลายคลิปแหละแต่ยังไม่ได้ลงให้นะคะ เดี๋ยววันนี้โอจะพามาดูบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านทรงจั่วไทยนะคะ ขนาด 93.5 ตารางเมตรนะคะ แล้วก็จะมีต่อโรงจอดรถออกมานะคะ โรงจอดรถนี้ยาวมากเลยค่ะ ขนาด 24 เมตรนะคะ คูณ 3.5 นะคะ โอเค นี่ก็คือมุมกว้างที่โอถ่าย ได้นะคะ เดี๋ยวโอจะพาเดินดูรอบบ้านก่อนนะคะว่า ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นบ้านสีชมพูเบจ เป็นครีมอมชมพูอะค่ะ ก็ตัดสี น้ำตาลตัดสีขาวนะคะ ก็ดูแบบสวยเด่นนะคะ ในส่วนของโรงรถนี้ก็คือจอดรถได้6คันนะคะ เพราะว่ามี6ช่องนะคะ คือแบบ <laughs> ใหญ่มากกว้างมากนะคะ โอเค ในส่วนของโรงจอดรถก็จะดูโมเดิร์นหน่อยนะคะ ก็จะมีระแนงนะคะ รับลมเนาะ เป็นระแนงเหล็กนะคะ ก็จะดูแข็งแรงนะคะ นั่นไงคุณพ่อโอเองนะคะ เป็นช่างนะคะ พ่อนี่คือแบบ มีหน้าร้าน เป็นช่าง ทำเบาะ เป็นช่างเหล็ก คือทำได้หลายหน้าที่นะคะ นี่ก็เป็นทีมงานเราเอง โอเคค่ะ ผ่านไปนะคะ ในส่วนของโรงจอดรถก็ยาวจริงๆค่ะ นี่ก็จะมีประตูแบบทางเข้าทางออกแบบ หลายช่องทางนะคะอันนี้ก็ยังเป็นในส่วนของโรงจอดรถอยู่นะคะ โอเค เดินไปอีกนี่ก็จะเป็นของในส่วนของครัวไทยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในอีกทีหนึ่งเนาะนี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็ ในส่วนของข้างบ้านนะคะเหล็กดัดมุ้งลวดนี่คือแถมคืออยู่ในราคาบ้านหมดเลยนะคะ โอเคก็จะประมาณนี้นะคะ สวยงามนะคะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 93.5 นะคะ ก็จะมีขนาด3ห้องน้ำ เอ้ยไม่ใช่ 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะคะ 1 ห้องโถง แล้วก็จะมีครัวไทย ครัวฝรั่ง โรงจอดรถ ระเบียงนั่งเล่นหน้าบ้านนะคะ ก็ในส่วนของหน้าบ้านก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นทรงจั่ว โอเค สีน้ำตาลนะคะ ระเบียงนี้ก็จะเป็นสแตนเลสนะคะ สวยงามประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูภายในบ้านนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนของระเบียงนั่งเล่นหน้าบ้านนะคะ บันไดทางขึ้น 3 ขั้นนะคะ ก็จะเป็นกระเบื้องลายสีน้ำตาล เข้มอ่อนนะคะ ตัดกัน ฝ้าด้านบนเป็น ฉาบเรียบนะคะ ประตูเหล็กดัดมุงลวดพร้อมอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นระเบียงเลสนะคะ สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในบ้านกันนะคะ ภายในบ้านจะเป็นสีขาวนะคะ ทาเป็นสีขาวนะคะ โอเค ก็จะกว้าง ห้องโถงนี้ 4.5 คูณ 5.5 นะคะ กว้างขวางนะคะ โอเค กระเบื้องก็จะเป็น สีน้ำตาล เข้มอ่อนตัดกันเช่นกันนะคะ ฝ้าหลุมนะคะ กว้างนะคะ ห้องนอนมีทั้งหมด 3 ห้องนะคะ ห้องแรกนี้เจ้าของล็อกไว้นะคะ เราจะไม่ได้รีวิวให้ดูนะคะ แต่ก็มาดูห้องที่ 2 ก็คือขนาดเท่ากันนะคะ ขนาด 4 คูณ 3.5 นะคะ กว้างขวางนะคะ มีหน้าต่างเหล็กดัด โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ ออกมาก็จะเป็นห้องโถงอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวเล็กๆนะคะ ไว้แบบทำครัวง่ายๆนะคะ ก็จะมีห้องนอนห้องที่ 3 ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องนอนห้องที่ 3 นี่กว้างหน่อย กว้างกว่า 2 ห้องแรกนะคะ ก็คือ4คูณ4เมตรนะคะ มีห้องน้ำในตัวนะคะ ก็จะกว้างนะคะ โอเค สีกระเบื้องพื้นห้องก็จะเป็นสีเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็กว้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ 2.5 คูณ 3 นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องโถงห้องเล็กนะคะ ที่มีเคาน์เตอร์ครัวเล็กๆอยู่ ก็จะกว้างเหมือนกันนะคะ ต่อไปถัดไปก็จะเป็นทางเชื่อมไปห้องครัวไทยนะคะ ก็จะมีห้องน้ำ2ห้อง แยกเป็นห้องอาบน้ำกับห้องสุขานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ กระเบื้องลายน่ารักน่ารักนะคะ สุขภัณฑ์พร้อมนะคะ โอเค เจ้าของบ้านชอบประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูครัวไทยกันนะคะ ในส่วนของครัวไทยนะคะ ครัวไทยนี่ขนาดกว้าง3คูณ 4.5 นะคะ กว้างขวางนี่ก็จะเป็นที่ประตูเปิดเชื่อมไปทางโรงรถนะคะ โรงรถก็ยังกว้างอีกนะคะ ครัวนะคะ ขนาด3คูณ 4.5 นี่ กว้างมาก นี่น้องสาวโอเองนะคะ มีเคาน์เตอร์ครัวแบบยาวๆมาเลยนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ โอเค ครัวไทยก็โอ้โหดีนะคะ ชอบ นี่ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราออกไปดูครัวเหมือนเดิมนะคะ นี่มีเคาน์เตอร์ครัว เป็นระแนง ระแนงนี้เป็นเหล็กนะคะ แล้วก็นี่ก็น่าจะวางเครื่องซักผ้านะคะ นี่ก็วางท่อให้เรียบร้อยสำหรับแบบน้ำทิ้งนะคะ โอเค อ่าง2หลุม กว้างดี กว้างมากนะคะ พื้นที่บ้านก็กว้างเหมือนกัน โอ้ไม่ได้ถามเจ้าของบ้านว่ากี่ไร่นะคะ แต่ดูไปก็ประมาณ1ไร่นะคะ เนี่ยค่ะ ในส่วนของโรงรถ กว้างมาก ชอบจังเลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูในบ้านแล้วก็เดินออกไปนอกบ้านไปเลยนะคะ โอเค ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ทุกคนติดตามโอนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้เยอะๆนะคะ เดี๋ยวโอจะลงคลิปรีวิวบ้านที่คุณพ่อสร้างเรื่อยๆนะคะ โอถ่ายไว้หลายคลิปอยู่แต่ยังไม่ได้ลงนะคะ ค่ะ ก็พอที่จะแบบเป็นแนวทางให้คนที่อยากสร้างบ้านนะคะ ถ้าสนใจ คุณพ่อโออยากให้คุณพ่อสร้างบ้านให้นะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวโอจะไว้ด้านล่างคลิปนะคะ โอเคสำหรับรีวิวบ้านทรงจั่วไทยก็จะประมาณนี้นะคะ ลืมบอกไปนะคะ บ้านหลังนี้สร้างอยู่ที่บ้านตาแบง ตำบลตะวัง อำเภอบัวเชษนะคะ ก็ถ้าใครอยู่แถวๆนี้ก็แวะมาชมได้นะคะ สวยงามประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโอก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปนะคะ ติดตามกันไปเยอะๆ เดี๋ยวเราจะได้กลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย